นี่ไม่ใช่วิดีโอตัดต่อหรือ AI แต่ Olaf ตัวจริงอ่ะจะสามารถมาเดินใน park กับพวกเราได้แล้ว นี่เป็นคลิป Olaf เดินเล่นอยู่ใน Disney park ที่ฮ่องกงแล้วก็ที่ฝรั่งเศส คือถ้าทุกคนจะพอนึกภาพออกอ่ะ ปกติใน park มันก็จะมี character greeting อยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่อ่ะมันก็จะเป็นคนใส่ชุดหุ่น ออกมาโบกไม้โบกมือทักทายอะไรก็ว่าไป แต่ character ที่มันมีขนาดเล็กกว่าคนน่ะ ก็จะถูกมองข้ามไป เพราะว่าถ้าทำออกมามันก็จะดูไม่สมจริง ดิสนีย์เขาก็เลยหาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะสร้างหุ่นยนต์ หรือที่เขาเรียกว่า animatronics ที่สมจริง เดินได้ทักทายได้เล่นมุกได้
I think Rick and Ashley actually had something they wanted to show you. Brilliant.
เขาเล่าว่าอุปสรรคแรกของการทำหุ่นยนต์ที่สามารถเดินได้แบบเนี้ยมันก็คือพื้นที่มันไม่เรียบนั่นเอง เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเดินเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะ จะยกเท้าเข้าไหน จะไปทางซ้ายจะไปทางขวา เหมือนเด็กเล็กที่หัดเดินแล้วก็หกล้ม หรือแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราอะเดินขึ้นบันไดยกขาไม่พ้นก็สะดุดหน้าทิ่มเหมือนกัน ทีนี้ดิสนีย์ก็เลยใช้ AI ที่ชื่อว่า Reinforcement Learning หรือก็คือการสร้างภาพการซ้อมเดินแบบ Simulation เป็นหมื่นๆชั่วโมง ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ฟังไปฟังมาเหมือน Doctor Strange ที่ใช้พลังมองเข้าไปดูในอนาคตหลายล้านรูปแบบ ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเลยนะ สุดท้ายแล้วก็ได้ออกมาเป็น Olaf character ตัวใหม่ ที่จะมาเดินโลดแล่นอยู่ใน park กับพวกเราได้ รู้สึกเหมือนเป็น step แรกของการที่หุ่นยนต์กำลังจะครองโลก